เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้าม central salaya
ไม่ต้องมองหาจัดมาให้แล้วครับกับเจ้า Nissan X-Trail นะครับเลขไมล์แท้เพียงแค่ หกหมื่น กิโลเองครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนไม่ใช่ไฮบริดนะครับ สองจุดศูนย์ วี ขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ วิว Drive นะครับสีขาวมุกเดิมจากโรงงานรถบ้านมือเดียวรถสวยเข้าสู่ตลอดครับใครชอบสนใจมองหาวันนี้จัดเลยครับตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า Nissan X-Trail นะครับรถปี สองพันสิบแปด ครับเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ วี ขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ วิว Drive ย้ำอีกครั้งว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินไม่ใช่ไฮบริดนะครับเลขไมล์คันนี้ก็บอกเลยว่าน้อยมากครับเพียงแค่ หกหมื่น โลครับรถสวยจัดเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับราคาครับออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทเลยครับเป็นมือสองวันนี้เชื่อไหมว่ามันถูกกว่าป้ายแดงไปแล้วเกือบเกือบหนึ่งล้านเราขายเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทครับซื้อสดไม่เสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ แปดพัน บาทครับตัวนี้สามารถผ่อนได้ยาวแปดสี่งวดถ้าใครชอบสนใจอยากได้จัดเลยด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daytime มาให้ครบเลยนะครับส่วนตัวกระจังครับเป็นตัว V นะครับมีโลโก้นิสสันชุดแต่งโครเมียมพร้อมกล้องสามร้อยหกสิบองศาครับด้านล่างสุดเนี่ยมีไฟตัดหมอกให้สองจุดนะครับพร้อมชุดแต่งโครเมียมสวยๆเลยครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับยางเนี่ยเป็นยางของ Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง ครับสเปคยางคันนี้ครับ สอง สอง ห้าทับหกห้า อาร์ หนึ่งเจ็ด ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อด้วยครับด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกฮาโลเจนนะครับโคมไฟสวยมากนะครับเป็นโคมเดิมจากโรงงานด้วยนะครับตรงกลางครับมาพร้อมกับโลโก้นิสสันชุดแต่งโครเมียมกล้องหลังมีมาให้ครบเลยนะครับเพื่อนๆที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel drive นะครับด้านล่างครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยให้สี่จุดเดิมจากโรงงานนะครับและตัวนี้บอกเลยว่าข้อดีคืออะไรครับฝาท้ายนะครับผมเป็นไฟฟ้านะครับเรียกได้ว่าฟังก์ชันเนี่ยจัดเต็มให้เลยนะครับเพื่อนนะดูเลยครับอ่าเพียงแค่กดปุ่มนะครับเห็นไหมฝาท้ายนะครับขึ้นมาแบบปกตินะครับเพื่อนๆบอกเลยว่าคุ้มมากน่าใช้มากครับและต่อมานะครับลองส่องภายในครับเพื่อนๆลองชมเลยครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเป็นเบาะนั่งสองแถวตอนนะครับนั่งได้ห้าคนนะครับภายในคันนี้สภาพสวยมากใหม่มากครับเทียบเท่าป้ายแดงมากครับและต่อมานะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆถาดท้ายนะครับสามารถวางของได้เยอะครับเพื่อนโลโก้ X-Trail ตรงรุ่นนะครับต่อมาครับดูเลยครับด้านบนนะโครงสร้างรอบคันนะครับน็อตยึดฝากระโปรงรอยชนหลังด้านซ้ายด้านขวาเดิมหมดนะครับรถคันนี้ไม่มีการเฉี่ยวชนมาครับเพราะว่าเป็นรถบ้านมือเดียวครับเล่มครบเอกสารครบเข้าสู่ตลอดใครมองหา Nissan X-Trail เครื่องเบนซินนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากๆครับพามาชมห้องโดยสารภายในครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับสภาพภายในสวยมากใหม่มากนะครับลองส่องกันเลยครับเลขไมล์คันนี้น้อยมากเพียงแค่ หกหมื่น กิโลรับประกันเลขไมล์แท้ครับพวงมาลัย power multi function มี cruise control มี airbag หนึ่งใบสภาพกริบเลยนะครับ มาที่คอนโซลตรงกลางครับเป็นหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะครับมีฟังก์ชันเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธกล้องมองหลังกล้องหน้า navigator ครบเลยแอร์ด้านล่างนะครับมาพร้อมกับแอร์ออโต้หน้าจอดิจิตอลครับส่วนตัวเกียร์คันนี้นะครับมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ดีไซน์สวยมากครับตัวนี้ย้ำอีกครั้งว่าเป็นรุ่นท็อปแล้วนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับมีปุ่มปรับโหมดให้ทุกอย่างครับเพื่อนๆนะส่วนตัวเบาะคันนี้ครับเราได้เป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับภายในสวยนะครับเป็นสีดำเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครชอบ Nissan X-Trail ตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับพามาชมเบาะนั่งด้านหลังครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นเบาะนั่งสองแถวตอนนะครับนั่งได้ห้าคนนะครับภายในสวยสภาพใหม่มากครับที่สำคัญนะครับฟองน้ำนุ่มนะครับใครอยากได้สนใจนะครับทักเข้ามาเม็ดอาร์ครอบคันนะครับก็เดิมหมดจากโรงงานนะครับไม่มีการชนหรือว่าซ่อมแซมมานะครับดูที่ประตูด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆรอยเม็ดอาร์ครอยเหล็กพับรอยซีลกาวครบหมดนะครับ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทสภาพนี้หาไม่เจอแล้วครับเม็ดอาร์คด้านขวานะครับรูกลมแบนเรียบชัดเจนนะครับไม่มีการชนหรือพลิกคว่ำมานะครับดูที่ประตูด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆโครงสร้างทั้งสี่ฝั่งสองบานนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยครับรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวรอยเหล็กพับครบหมดเลยครับภายในคันนี้นะครับสภาพเนี่ยใหม่ใกล้เคียงป้ายแดงมากครับฟังก์ชันจัดเต็มมาให้แล้วนะครับ Cruise Control ขับเคลื่อนสี่ล้อหน้าจอทัชสกรีนฟังก์ชัน Navigator กล้องสามร้อยหกสิบองศา สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทซื้อสดไม่เสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์เลยครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองพัน ซีซี อัตราเร่งดีมากๆนะครับเพื่อนๆและต่อมานะครับดูโครงสร้างรอบคันกันเลยนะครับน็อตยึดฝาโปรงด้านหน้าไม่เคยถอดหรือว่าแกะเพื่อเก็บสีมานะครับต่อมาครับซอกด้านในเห็นไหมครับรอยหัวน็อตรอยเหล็กพับเดิมหมดจากโรงงานนะครับไหลมาที่คานด้านหน้าครับเพื่อนๆรอยเม็ดอาร์คพลาสติกสติ๊กเกอร์ไม่เคยแกะหรือว่าซ่อมแซมมานะครับไปจบที่ซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายนะครับมาพร้อมกับรอยเม็ดอาร์คแผ่นเพจอยู่ครบหมดนะครับไม่มีการชนมาครับไหลยาวมาที่ด้านบนขอบฝากระโปรงครับเพื่อนๆรอยซีลกาวขอบฝากระโปรงรอยเม็ดอาร์คสติ๊กเกอร์มอกแผ่นคำล็อกอย่างอยู่ครบหมดสภาพนี้แบบนี้หาไม่เจอแล้วนะครับเพื่อนๆสรุปเลยนะครับผมกับเจ้า Nissan X-Trail คันนี้นะครับรถปี สองพันสิบแปด ครับเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ วี ขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ วี ได นะครับเลขไมล์คันนี้น้อยมากครับเพียงแค่ หกหมื่น กิโลครับรถบ้านมือเดียวรถสวยเข้าศูนย์ตลอดนะครับราคาครับออกใหม่ป้ายแดงคันนี้แพงมากครับประมาณหนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทเป็นมือสองวันนี้เชื่อไหมว่าราคาหายไปเยอะมากครับเราขายเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทซื้อสดไม่เสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์เลยครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ แปดพัน บาทครับตัวนี้สามารถผ่อนได้ยาวแปดสิบสี่งวดครับถ้าใครมองหารุ่นนี้สีนี้รีบมาจัดนะครับเพราะว่าปีใหม่ไม่น้อยครับที่สำคัญเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวครับเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างเรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันเลขไมล์แท้ครับที่สำคัญนะครับราคานี้สภาพนี้นะครับหาไม่ค่อยเจอนะครับย้ำเลยว่าถ้าคุณชอบถูกใจจัดเลยครับ